เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โอ้
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นั่งคือแท้ ฮะ เออ สบายดี
อทินนาทนาเวรมณีสิกีขาปะทังสมาธิยามิ
สบายด โอ้
กา
นั่งก่อนนั่งก่อนจ้ะ
สุมิจฉาจารา
คือเมื่อยเนาะ
เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ผู้ชาย
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิก้ขาปะทัง
เอาพี่น้องกันเนาะ ทักทายกับสบายดีเด อพ่อแม่พี่น้องเบิดเนาะ
มุสา
อ่าทางบ่าวยาวเองอยู่อ่า
วาเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อันนี้พี่น้องกันเนาะอยู่ วัดพี่น้องกันมา
มุสาวาทา
ใส่บาตร กับน้องแรปเตอร์
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พี่น้องกันเนาะ เออ สไลด์อ้อยอยู่มื้อนี้
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา
เพิ่นกำลัง คิดอยู่ ว่าผูกก็ได้พี่น้องกันเนาะแล้วก็ไงหลัง
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเตสังโฆติสาธโนภันเต
เอ้า เกือบเกือบ
สังโฆโหตุ
ยังเพิ่นกำลังเทศพูดละ ข้างหลังพูดละ
เอาต่อไปก็ขอเรียนเชิญเนาะครับเข้าสู่บาทเนาะเข้าสู่บาทเด้อเด้อ
ให้เขาใส่บาตรเลย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะหะเตเกนะ วัตถุมิเตนาจยตุเทวาสรธาลาวิปเมยัตถะปัจจตนานุตุนันตุ
มาใส่บาตรได้ลูก มาใส่บาตรได้มาใส่บาตรได้เตอะ
โตโตตาเทวดาเทวดาเจ้าทั้งหลาย
ไปใส่บาตรไหนฮะ
น้อง นำจอมเขาที่ข้าพระพุทธเจ้าเทวดาเทวดา
จักมันชวนไปใส่
น้ำมันเป็นข้าวเป็นข้าว เทวดา
แล้วตัวจอยอะ
ของทั้งหลายเทวดาพุทธเจ้า
ฮะ ตัวจอยป่ะ
ว่าปันเตยาปัจโย
เอา
บุญกุศลทุกคน
หาเราคือเก่าพี่น้องเพราะว่า
อุกาสามิติปตังอาหารนาคามุสามามิติปตังอาหารนาคามุสามามิติปตังอาหารนาคามุสามามิกรยนังเตกรยนัง
เพิ่น อ่าบ่อยู่ เนาะ หาเราใส่บาตรคือเก่า เออหาเราเล่นคือเก่า
ปริโยสนกรยนังสัทธังสัพพยัญชนะเจวรังปริปุนังปริสุทธัง
เตอเนาะ
ภพปัจจยังกาเสตโนภาสา ลาภนังกโล
คนบ่หลายปานใด อ่ะลงพี่ลงไปพุ่นพุ่น บ่อยากลงเลย ความดื้อนะเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะ
ไป
อิติปิโส
ผมไปงานดูไป
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิช
ทางนี้มาพี่
จารณสัมปันโนสุขโต
มาพี่มาพี่
โลกวิทูอนุ
มาเร็วมาเร็ว
ตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมหาวก
บ่ได้อยู่ซื่อๆเลยพี่น้องกันเนาะ
สังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
แค่อย่างเดียว
สาวก
ล่มแล้วล่มเลย
สังโฆ ยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุสลาเอสะภะคะวะโต
ล่มเลยลูกเด้อ
สาวกสังโฆ อาหุนายโย
คือเก่า
ภาหุนาย
<laughs> เหมือนกันก็ได้
โย ทักขินายโย
เห็นไหม
อัญชลีกรณิโยอนุ
เจ้
ตตรังปุญญาเอตังโล
เอาต่อต่อ
กาสา ติ ชยันโตโพธิยาโมเล
ถึงน้องนะทำเด้อ
ย
เริ่มถึงน้องเด้อ
เอ วังตวัง โหหิชยาสุชย
ไปบ่ลูกไปได้บ่ เออ
มังคะเลอัปรา
ป่าใหญ่บ่ลูก
ปัลลังเกสีเสปะทวิโปทะเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอาคัมปันโต
เมื่อยบ่
ปัมโม
อ่า
ติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุ
อ้าวพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นได้เล่นอยู่วัดก่อนพื้นที่มันกว้างเลยเนาะ อ่าปลุกเอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นนอน ยังบ่ตื่นจะปลุกเอาเนาะ อ่า เอาพี่น้องเอ้ย เอามาขังอยู่นี่ใจเด้อฮะใช้เล่นนมไม่ใช่แค่อารมณ์ให้ลูกฮะแค่นมเจ้าน่ะ หึ แค่นมให้ฮะ ใจอะไรบ่น่ะ บ่แกะเลยบ่แกะอยากให้แกะ อยากให้แกะนะเอ้ย ใจได้เด้อ ต้องขังไว้ในพี่น้องเลยเนาะ เออโอ้ย มากำลังเตอร์ แล่นอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ไล่อย่างเดียว ปั๊บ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 บ่ได้บ่ได้ไปใช่เลยกะ โอ้ราชบาทบ่ลูก เออหลานมาใส่บาทบ่ ฮะ หลานมาใส่บาทบ่ลูกหึ เด้อ หลานมาใส่บาทบ่ หึ เอามาขังไว้นี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนึงพอมีแฮง เมื่อย ไล่คน ไปนี่ก็เป็นแล่นแล้วเด้ ปับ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 เลยเนาะ <laughs> ให้ได้ให้แล้ว ยังออกเลย จักหน่อยลูกจักหน่อยจักหน่อย เจ้าหักลื้อเนาะพ่อก็ค้างไว้เลย ว่าจ้ะ ไป เอาว่าจ้ะ หึ อืม ออกมา ออกมาแล้ว มาไว้ มามา อ่ะพี่น้องกันเนาะถือว่า รอบนี้นี่คนก็หลายเติบอยู่พี่น้องแต่ก็บ่หลายปานใดเนาะเพราะว่ารอบนี้ถือว่าบ่หลายปานใด พี่น้องเอ้ยอยู่ไสคือกันเนาะเพราะว่าถ้าเข้าอ่าประดับดิน อ่าสิหลายพี่น้องก็ประดับดินเก่าสิหลายอยู่ ถ้าห่อข้าวสากนี่ <coughs> เออ ออกมาออกมา มาออกมา อ่ะย่างเข้าไปอีกไปอีกไหม ไปอีกไหม เบิ่งน้องผู้น้องผู้ ไล่อย่างเดียว <laughs> เมื่อย
ความไปเป็นซ้ำ
แม่น กำลังไป เปื้อนเด้อเปื้อนเด้อ แอะแอะแอะ มาเป็นสังคดีบ่ลูกฮะ สังคดีบ่ <laughs> ไปพี่น้องเอาก่อน ไปพี่น้องกันเนาะ อ่า แล้วเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออพี่น้องกันเนาะพอดี อ่าตอนนี้บ่ยาวอยู่ <laughs> เออ พอดีใส่บาตรเนาะเด้อเด้อแม่สบายดีโดยโดย อันนี้ก็ตาทั้งผู้ทั้งคนเพิ่นมาอ่าใส่บาตรเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้ก็ นายทหารเนาะ มาผู้เดียวบ่ หมู่ไปไสเบิด
มาผู้เดียว มาหลายเปลือง
<laughs> เดี๋ยวไปก่อนนะมัน
เออ
หมอน้อยมันบ่อยู่
เออ
เออ ไปพี่น้องกันเนาะทาง อ่า พูดแต่ว่าเป็นวัดวัดนี่ก็พี่น้องวัด วัดน้อยเนาะพี่น้องเพิ่นเอิ้นนะเออ มาใส่ตลอดกะคนบ่หลายพี่น้องเอ้ยในเนาะนี่เนาะ อ่า อ่าเด้อ เอาหาหม้องออกก่อนพี่น้องเอ้ย บ่มีช่องทางสิออกไปเนาะ
สาธุ
ไป
อนุโมทนาบุญเด้อ
เตอร์บ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
สองเดือน
เออ
กันเนาะ
เกือบตื่นบ่ไหวพี่น้องเอ้ยสบายดี ฮะ
ไปเบิ่งพี่น้องกัน
เบิ่งพี่น้องเฮ้ย
เอาซุปเปอร์นำกันเหรอ
ไปไป คนบ่หลายปานใดเนาะ บ่บุญข้าวสากเลย บ่คือตอนนั้นว่าอัน ไป พากันไปยัง
ฮะ
เอาเตอร์ไปนำโลดทำเอาไปหยังติเนาะ เอาเอาเตอร์ไปนำเถอะ เมื่อยติเพิ่น ย่างเกลือปลา ปลาใหญ่บ่นี่ ปลาตะเพียน
เห็ดผักอะไรอ่าง
บ่เต็มเนาะเพิ่นระบายออกบ่ โอ้หลอกเลยไหม สุกลวกกินแซ่บเลยนี่อ้าว เอามาจะกินเกือบเพิ่นเอ้า
มีแต่ผู้สาว
สามสาวสี่สาว อันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่ได้เนาะ
แม่
ไปเฮ้ยไปเอาไม่รู้
ไปใส่เฮ้ย
ออกเมื่อแล้วเฮ้ย
หิวข้าวบ่
อยู่กับช่างว่ากัน
ยังบ่ได้ย่อนะซ้ำย่อต้นก่อนจังมือเฮา
โอ้ลูกบ่อยู่เมื่อย
อยู่อยู่เด้ ให้เขาจับก่อนอุ้มก็ได้
โอ้
เป็นย่อต้นก่อนยังกินก็ได้ทาง
เดี๋ยวผมก็ลูกหน่อยป้าป้า ถ้าบ่อยู่ นี่เฮ้ยเกือบ
อย่ามาง่ายเด้อนะนี่ ขี่ม้าเด้อนี่เด้ออย่ามาง่ายเด้อนี่เต็งไว้อยู่
ไล่ชำนั่นแหละไล่มาแต่น้ำกระตุ้นไปจ้ะ
เออ
สามสาวสี่สาว อันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่ได้เนาะไปเฮ้ยไปเอาไม่รู้ออกเมื่อแล้วเฮ้ยอยู่กับช่างว่ากันโอ้ลูกบ่อยู่เมื่อยโอ้เดี๋ยวผมก็ลูกหน่อยป้าป้า
แม่ไปใส่เฮ้ยหิวข้าวบ่ยังบ่ได้ย่อนะซ้ำย่อต้นก่อนจังมือเฮาอยู่อยู่เด้ ให้เขาจับก่อนอุ้มก็ได้เป็นย่อต้นก่อนยังกินก็ได้ทาง
ถ้าบ่อยู่ นี่เฮ้ยเกือบอะไล่ชำนั่นแหละไล่มาแต่น้ำกระตุ้นไปจ้ะ
อย่ามาง่ายเด้อนะนี่ ขี่ม้าเด้อนี่เด้ออย่ามาง่ายเด้อนี่เต็งไว้อยู่
ภาษาอังกฤษคือบักหามให้ให้แบบ
เอาไหมให้เอาไหมไหม
คบควีอย่างเนี้ย
ระวังมันเหยียบขี่ม้า
เบิกอีมากูบ่เห็นหยังเตอ ปะมัน
เห็นน้ำบ่ได้บางนี่ ได้ทุก
มาแง่งเลย
ถ้าเขาบ่เอานี่ไถลงเลย
บ่
หนึ่งสองสาม
บ่ได้ว่าย้านมื้ออื่นล่ะวะ
เออเกลือปลามันก็คือ แล้วเขาจุดจุดเลขไว้อยู่สารพระภูมิเขาบ่ได้เบิกแม่
ปะปะ คน คนคนบ่อยู่
แม่ เมื่อก่อนแหละ
คน
ย่อต้นยังบ่ได้ย่อซ้ำ
บ่อยู่เนาะ เบิ่งกว่าเบิ่งแหน่
ย่อแล้วก็ปาไว้ ต้นให้ก็ได้ซื้อเท่าอินบันแล้วก็ให้มาย่อย่อแล้วก็หยาดน้ำแล้วก็เมื่อโอเค อุ้มก่อนจะได้สิมาเอาไปย่อไปหยาดน้ำก่อน ไปย่อต้น
มันสิอยู่เนาะ ไป อย่าน้ำก่อน จังเมื่อแซ่บเลยอันนี้ <coughs> ซุปโอ้กินกับป่น
ฮะ แซ่บบ่ สิเอาบ่สิเก็บให้
บ่เอาแล้ว บ่มีไผมาเก็บอ่ะเนาะ ซุปใส่กับโอ้ลวกกับไปซุปบาดนะ
อืม
ซุปคือหมากมันนี่นะ แซ่บคือกัน ออกขมขมหน่อยๆ
ไปย่อต้นแล้วก็หยาดน้ำเมื่อ
ฮะ
ย่อต้นแล้วก็หยาดน้ำเมื่อ
เออลูกตัวเองบ่อยู่ กินก็ได้ยังกินเอาคนมาก่อนเอาไว้
ของเหมือนกันยังเหมื่อยนะเพียงเนาะไปยืนที่เราแพงตู้นี้หน่อยนี่
มันมาอยู่พี่น้อง
เมื่อยบ่
โอ้ หนักบ่หนักบ่ หนักบ่
เออนั่งอยู่นั่งอยู่
<laughs> โอ้มาซอยเวียกพี่น้องกันเนาะ อยู่นำน้าสาวพู้ ไปขึ้นแล้วบัดนี้ อ่ะพี่น้องกันเนาะ ทางอันนายสร้างพี่น้องกันเนาะมาซอยเวียก อยู่วัดตลอดเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าเป็นคลิปพาน้องแรปเตอร์มาใส่บาตรใส่หยังแล้วก็ สิวุ่นวายแหน่นิดนึงเด้อพี่น้องเด้อตามประสาเด็กน้อยเนาะพี่น้องเอ้ยขี้ดื้อเนี่ยลูกบ่ยาวก็ได้ พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจั่งใดบ่ถูกหูถูกตาแล้วก็อย่าพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นทางนายช่าง อ่ามื้อใดบ่สิได้ อ่าไปเวียกต่อเนาะ อ่า ตั้งแต่เรามาตากฝนมามื้อนั้นพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางช่างเพิ่นก็ยังบ่ได้ไปอยู่ อ่าสำหรับคลิปนี้ทางบ่ยาวขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ยที่กลับมาติดตามนะครับชมคลิปของบ่ยาวคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะถ้าผิดพลาดประการใดทางบ่ยาวเองก็ กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเอ้ยโดยๆ